สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นๆวันศุกร์นะคะ ยังไม่ถึงเย็นสิ บ่าย 2นะคะ 14.00 น.วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บบลูเบอรี่นะคะ เราจะเก็บไปกินกับแพนเค้กนะคะ แล้วก็ถ้ามีเหลือก็อาจจะทำสมูทตี้ด้วยนะคะ สมูทตี้ก็คือบลูเบอรี่ปั่น แล้วก็ถ้าเจอสตรอเบอรี่ป่าก็จะเก็บด้วยนะคะ นี่ก็คือบลูเบอรี่ป่าสวีเดนนะคะ เขายังสุกไม่ทั่วนะคะ ยังสุกไม่ทุกลูก ก็จะสังเกตว่ามีส่วนหนึ่งยังเป็นสีม่วงนะคะ อันนี้ก็คือสีม่วง ส่วนหนึ่งเป็นสีเขียว ม่วงกับเขียวนี่ยังไม่สุกนะคะ สีน้ำเงินสุกค่ะ เราก็จะเก็บแต่รุ่นที่เป็นสีนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ปีนี้ถ้าจะดกอยู่นะคะบลูเบอรี่ เพราะว่า เท่าที่เห็นด้วยตาตอนเนี้ยมันดกค่ะ นี่ก็ถือว่าดกนะคะ ถ้าเป็นแบบที่เห็นเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยน้ำเงินเต็มเลย นี่ขนาดว่าเขายังสุกไม่หมดนะคะ ในแต่ละต้นน่ะ ก็ยังมองเห็นเลยว่าเป็นสีน้ำเงินเต็มไปหมด นี่ค่ะ เยอะแยะเลย บลูเบอรี่ป่าสวีเดน ที่นี่เขาก็จะเรียกกันสั้นๆว่า Blåbär นะคะ Blåbär blå แปลว่าน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน bär ก็คือเบอร์รี่นะคะ มีเครื่องตักมาด้วยนะคะ มี FC ถามมาอยู่นะคะ ว่าเก็บผลไม้ป่ามีเครื่องตักไหม อันนี้ก็คือเครื่องตักบลูเบอรี่กับ lingon นะคะ lingon ก็คือลูกแดง บลูเบอรี่ก็คือลูกน้ำเงินนี้นะคะ ที่เราจะเก็บ อันนี้ใช้ตักได้เฉพาะ lingon กับบลูเบอรี่เท่านั้นนะคะ เพราะว่าบลูเบอรี่กับ lingon เนี่ย ใบเขามีความเหนียว ต้นเขามีความเหนียว ลูกเขาก็มีความทนทานนะคะ ก็คือ ตักและลูดมาอย่างเงี้ย ลูกจะไม่แตกไม่เละ แต่ถ้าเป็น Hallon หรือว่าราสเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่ป่านะคะ เราต้องเก็บด้วยมือเท่านั้นนะคะ มันไม่มีทางลัด เพราะว่า ลูก Hallon หรือว่าราสเบอรี่กับบลูสตรอเบอรี่ป่าเนี่ยเขานุ่มมากนะคะ ก็คือ ถ้าใช้เครื่องลูดเนี่ย ถ้าใช้เครื่องตัก ลูกเขาก็จะแตกนะคะ ลูกเขาก็จะแตก แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าใบเขาใหญ่นะคะ เนี่ยเราจะสังเกตเห็นใบของสตรอเบอรี่ป่าเขาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็คือใบสตรอเบอรี่ป่า ถ้าเราใช้เครื่องรูดแบบเนี้ย เราก็จะกว่าที่เราจะได้ลูกมันมาเนี่ย เราต้องผ่านใบมันก่อน ก็จะเป็นการทำให้ใบเขาเนี่ยได้รับความเสียหายเยอะเกิน แล้วก็ลูกเขาก็เละนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ไม่ค่อยมีคนที่จะเก็บสตรอเบอรี่ป่าสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันไม่มีทางลัด มันต้องเก็บมืออย่างเดียวนะคะ และทีนี้เนื่องจากว่าลูกเขาเล็ก เวลาเก็บก็ใช้เวลานานนะคะ ในการเก็บให้เต็มตะกร้า เต็มกระปุกกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย แต่บลูเบอร์รี่ป่านี่ถ้าเขาสุกทั่วแล้วนะคะ เราก็แบบนี้เลย เอาที่ตักมาแล้วเราก็เนี่ยเอามาจ่อแล้วก็ลูดขึ้นเลย ปกติก็จะใช้สองมือนะคะ แต่ว่าตอนนี้มือหนึ่งถือกล้องก็ใช้แค่ข้างเดียวมันก็จะดูเก้ๆกังๆ ไม่ค่อยถนัด นี่ค่ะ ก็จะได้ลูกเขียวกับลูกม่วงติดมาด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้เครื่องตักช่วงนี้ของปีนะคะ ช่วงต้นฤดูกาลเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่แน่เดี๋ยวเราอาจจะใช้มือนะคะ ใช้มือเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปคัดลูกเขียวลูกม่วงออกนะคะ ก็จะได้แต่ลูกสุกๆมาเนาะ นี่นะคะ เราจะเก็บใส่กระปุกนี้ เดี๋ยวบลูเบอร์รี่เต็มกระปุกนี้เราก็จะเก็บสตรอเบอรี่ป่าต่อนะคะ เต็มกระปุกนี้ทำยังกะมันจะเต็มเร็วๆนะคะ ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโชคดีอาจจะเจอต้นที่เขาสุกเป็นน้ำเงินหมด เราก็ใช้เครื่องตักมันก็จะเร็วเนาะ บลูเบอร์รี่ป่านี่ เป็นอะไรที่เก็บไม่เคยเบื่อกินไม่เคยเบื่อเลยนะคะ แล้วก็คนสวีเดนนี่ก็จะชอบมากชอบบลูเบอร์รี่ป่ามากนะคะ ฤดูกาลของบลูเบอร์รี่เนี่ย ไม่มีบ้านไหนไม่มีบลูเบอร์รี่ติดบ้านนะคะบ้านไหนไม่มีบลูเบอร์รี่ติดบ้านนี่ถือว่า เฉยมากล้าสมัยนะคะ คนสวีเดนเขาก็ ส่วนมากจะใช้วิธีการซื้อเอานะคะคนที่เขาทำงานคนส่วนมากก็ทำงานเนาะเขาไม่มีเวลาไปเก็บนะคะ หยุดงานเสาร์อาทิตย์เขาก็เหนื่อยอยากจะพักผ่อนเขาก็ใช้วิธีการซื้อเอานะคะ ก็ซื้อจาก พี่น้องคนไทยนี่แหละค่ะที่เก็บขายนะคะ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เขียวเต็มเลย
Ja, inte var hon hemma när jag kom ner. Så jag gick runt här hus och knackade på rutorna där. Så nu är jag väl filmad av Abbe då, vet du. Hon hade hon stuckit iväg igen då. Mm.
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้เต็มที่แล้ว พอค่ะพอ นี่นะคะ ได้เท่านี้บลูเบอร์รี่ป่าสวีเดน Blåbär ฟ้าร้องละ สงสัยฝนใกล้จะมาแล้วค่ะ เดี๋ยว รีบเก็บรีบกลับ แวะชม Hallon ค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือ Hallon นะคะ ใกล้จะสุกเต็มทีแล้วค่ะ คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้เก็บ เริ่มได้เก็บบ้างแล้วนะคะ เต็มเลยค่ะ เขาเริ่มเป็นสีแล้วนะคะ Hallon ลูกนี้สุกแล้ว เราจะเก็บชิม อันนี้ก็คือหน้าตา Hallon หรือว่าราสเบอร์รี่นะคะ นี่สุกแล้วก็จะเป็นสีชมพู Hallon นี่มีความหวานนะคะ หวานมาก